อีนางนี่
โยกตัวจับปรับ
โอ้โห
นี่เดี๋ยว
เฮ้ย
เอาบ้าน
การเลย
ทางหัวจะว่า
คือเด็ดแต่ว่าพี่มาหา
โอ้ยคือเด็ด
มามา
หลายหกไหนมัน
เอาสี่โคกอยู่ยังมา
<laughs>
ทุกคนเลยบัดนี้
กะย้อนเฮาจนจึงกลายเป็นคนไกลบ้าน จากมาตั้งนานสักวันคงต้องได้ดี กะย้อนเฮาจนต้องดิ้นรนเป็นคนแบบนี้
เสียไป
มันถึงเวลาที่เฮาต้องไป คิดมาแล้วน้ำตาไหลจนเป็นมื้อสุดท้ายที่ต้อง
พี่มาหาลองได้นี่หว่า
ไปเลย
สิขอลาไกลจากไป
โจมา
หาเงิน
มาเลี้ยงครอบครัว
แต่ในวันนี้มันบ่เป็นคือเว้า
เศรษฐกิจ
ซบเซาโรงงานก็เหงาเขาบ่รับคนงาน
แต่ก็บ่เป็นหยัง
ลูกสิทนเฮ็ดเอาทุกอย่าง สักวันฟ้าคงเปิดทาง มันต้องมีวันต้องเป็นของเรา
ห้องแบบโอ้โหมวนเลยนะไอ้พวก
เอาเลยเอาเบิดทุกคนเลยบัดนี้
กะย้อนเฮาจนจึงกลายเป็นคนไกลบ้าน จากมาตั้งนานสักวันคงต้องได้ดี กะย้อนเฮาจนต้องดิ้นรนเป็นคนแบบนี้
เอาไว้วันที่ได้ดีสิคื
ไอ้พวกจบปันเจ้าก็เจ้าเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวบัด
เฮาคงสักวัน ฝันก็เป็นจริง อีกไม่นานจะหวนคืนกลับ แม้วันนี้จะยังไม่ถึงฝั่ง
ไปเข้าตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวพวกเขาจะได้แบบ
กะย้อนเฮาจนจึงกลายเป็นคนไกลบ้าน จากมาตั้งนาน สักวันคงต้องได้ดี ก็ย้อนเฮาจนจึงต้องดิ้นรนเป็นคนแบบนี้ เอาไว้วันที่ ได้ดีสิคืนเมือบ้าน
ไอ้พงบัดจากเบาแล้วกันพ่อก็หน่อยอยู่นะ
เอา เราก็มีเด้อ เราก็มีแหละ ขาดยังพี่น้อง รับแก้ม แม่นได้ขาด
เลี้ยวแล้ว
ข่อยเลยหน้าลี่อยู่แล้วข่อยดี
แม่นบ่บาง
ห่วย
มันก็จะหาเนี่ยมันแก่มายังตัวเนาะ กับแก้มเนาะ
แนวแก้ม
แนวแก้มมันเนาะ
มีกินแต่
ยังพี่มาหาถอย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 บ่ถอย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  เอาแล้วไปเอา เอา ไปทางไหนล่ะ ถอยหลังถอยหลัง
โอ้
ถอยถอยถอย เอาไปถอยถอยถอยไปไหนเหรอ เอา
เดี๋ยวก่อนไอ้พงเขาว่า
เดี๋ยว
แต่นี่กินบ่ ยังพี่มาหา ยัง ไหน โอ้พี่มาหาคือตาดีเลยว่ะ ตาดีเลยว่ะ โอ้ ใจดี
ใจกู
เอา พี่มาหา พี่มาหาคือตาดีเถอะวะ ไปสุดยอดเลยว่ะเจ้านี่
ป้าวีเดี๋ยวป้าวีลูก
เออให้ป้าให้ป้าให้ป้า
เจ้าข้าจะบอกก่อนบัดนี้
เฮ็ดหน้าแบบอันนั้น เฮ็ดหน้าแบบหูตาตีตาล่างขึ้น
เจ้าก็หันมาหาป้าวีป้าวีลูก
สุดยอดเลยมันเลือกร้าน
เออบัดนี้
สุดยอดเลยว่ะมึงแบบคือใจแบบเผิงกันนะ
อะไรวะ
บังกับขนาดนี้เนาะบังเนาะ
เอาด้านนี้แล้ว
เอาเสียเบิร์ดเนาะเสียเบิร์ดเนาะ เสียเอาเจ้าว่าเจ้าเบิร์ดเลย
สุดยอดเลยว่ะพี่ โอ้ยคักขนาดเลยแม่เนาะโอ้ย เต็มที่เลยมื้อนี้ พี่มาหาเลี้ยงว่าซั่นมื้อนี้แม่นบ่
มาอย่าง
พี่มาหาเลี้ยง
ไปจัดไปเดี๋ยว
มาหาเลี้ยง
มาหาจัดให้บ่ต้องห่วง
จังร้าน
เอามาตอนหนึ่งก็บอกคือจะเลย เออยางกลมเลย
โอ้
เออย่างไปเรื่อยสิก่อนเออ เออกลมๆไปเลยโกเลย
มันจะได้ที่มา
ร้านส้มตำ
จะปากจะปากจะปากไม่ใช่เขาเฟรม
นอนนี่เลย
ว่าเจ้าเป็นอีหยังเจ้าคือหยังกบ
มันยืนตรงบ่ค่อยได้
ว่าเจ้าเป็นอีหยังแอบบัง ก็จะย่างกลมกันสิฮะ
ย่างตรงได้บ่เนาะพี่บา
หัวตรงบ่ได้
เอ้าจะได้บาท
เออโอเคโอเคนี่แหละมุมประมาณนี้ละแจ๋วแจ๋ว
ทำหายังเข้ามาอีกที
เอา หนึ่งสองสาม action
ตัวกระลูปไปตายตัวลูปไป
ต้องเฮ็ดธรรมดาไป
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไล่เงยเออคอยเงยลงมาเลย คอยลงมาเลย
ว้าย ยัง
เอาตัวหันมาใส่กล่องเลยก่อนว้ายหันมาใส่กล่องพวกนี้บอกว่า
เออเออเออถูกต้องถูกต้อง
ว้ายว้ายทีนี้ตัวยัง
ว้ายยังเหนียวสิ
ตัวยังเก่าตัวหันมา
ลูกก่อนละกัน
เออเออเออ
กระทะทั้งพุ่นแล้ว
ถามทั้งพุ่นมา
ไปกับตอบ่บัดนี้จ้า
จ้าเพิ่งเปิด
จ้าเพิ่งเปิด
เอา
เว้ากันก่อน
อย่าเกินนะจ้า
เอา
เออเอาเอา
เออคือ
เอาทั้งหมดตายเราเนี่ย
มีตำยังแน่
มีตำยังไงอาอยากตำ
ถูกต้อง
ถามไม่ที่
เออ
ให้เรา
นี่เราบอกก่อนเนาะ
พี่
เข้าหลบ
แล้วบอกแล้วป้าจะมาแสกนะตำยังไม่เข้ากันอยากตำพันพื้น เออไปป้ามายืนบอกกันด้วยป้า
เออเออเออ
ซุ่มน่ะก็ต้องยืน อยู่นำกัน
มีตำยังไงอาอยากตำ
เออถูกต้องถูกต้องนั่นแหละเออ
เอา action
มีตำหยังแน่นางอาอยากต
ป้า
ตำอะไรเราบ้ามา ตำยังขอยก็ยังตำคือกัน ในการเยี่ยม
ำมีตำหยังแน่นาง อาอยากต
เอา
ป้าก็บอกคือเขาเลยป้า
พันพื้แล้วตำยังมา ขอยก็ยังตำคือกันเดี๋ยวบอกเดี๋ยวกันนั่น พันพื้แล้ว
เอาบัตรจะได้บัตร
เอาบาทนี่
สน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 พี่มาหา เอาแปลกๆเอานวลนวล
บาทนี่ก็ได้พวก เอาถุงหนึ่งสิบ่เอาถุงหนึ่งบ่
เอาจานเลย
เอาโคกเลยเนาะจานเอาโคกหนึ่งเนาะ เอา action
เอาแต่แบบมองไม่หมด
เอา action
เอา
ครบเดียวพ่อพี่มา
พกเดียวพ่อมาหา
แล้วจะเอาไปตั้งเพิ่มอีกบ่
เพิ่มบ่ล่ะ
หลายหกแต่มันเอาเพิ่มอีก
เอาสี่โคกอยู่ไปยังมาดิ
ไอ้พวกว่าแสดงว่าต้องเสีย
เอาสูงๆหน่อย
ปล่อยลงไป
เซ็กซี่หน่อย
เฮ้ยยืม
จิกตาจิกด้วย มองนี้ถูกแล้วมองนี้ถูกแล้ว
ลงไปแล้วบัดจะได้ตัวแบบมาจากลง
หู
ตำบ่
มองนี่สูงๆเลย
เรื่องสูงสูงสูง
ยกยกยกก่อนเราจะมองลง
บ่ได้พานจากอันเลย
บอกให้ตำ
อย่ามองอันนี้ได้มาค่อย
เดี๋ยวมาฉันจะกล่องฉันจะหาตรงเลย
จิกมาเนี่ย จิกมา
เดี๋ยวพ่อกันบาน สามคนจะมายืนอย่างเดียว
เดี๋ยวเว้ยเซ่เราไปพูดหนึ่ง
จะได้บ่
บอลตามก่อนแล้วเว้ยจังสิมาพวกจังแน่นี่
บ่ต้องถ่ายตอนต่ำก่อน
ตำก่อนถ่ายตอนตำก่อนตำวันละสร้างดิครับ จริงๆนะ
จะโยกน้ำ
แม่นแม่นแม่น
ตามก่อน
ถ้าว่าโต๊ะตำก่อนโต๊ะตำ
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายร่วมกัน
มุมกล่องมาอยู่นี้บัด
ตัวเนี่ย
ให้มันเด้ง
เนี่ยกล่องอยู่บ่
ที่กล่องเลยตอนนี้เพราะว่าไปยืนอยู่นี่
แบบนั้น
แต่ว่าบ่ตกหัวนะ
หัวหัว
เซ็กซี่เซ็กซี่
พูดเหงื่อเต็มเหงื่อเต็มขนาดเลย
โอ้ยมันก็ห่อให้กันเลยว่ามีกระดาษเนาะ
เอาไปเอาไป
ตัวแนมกล่องนะ
มาแล้วมาถ่ายทาง
ใกล้ๆ จิกมาด้วยจิกเลยกล้องมาเลย ข้าง
แม่ค้าส้มตำ
ตึกเลย มันธรรมดาเลย
เอาว่าจะเจ้าสามคนเนาะ
มามาดิ
ไปมุมนู้น
เอามุมหันเนาะ
นี่
เจ้าก็ตามจังหวะเนาะ
ตามจังหวะแล้วตามเจ้าก็ตามตึกๆเลยธรรมดาก่อนตามจังหวะ
บางตรง
เรียกเมาเลยเนาะเมาน้ำไหนเรียกเมาน้ำไหนเรียกเลยบ่
เรียกเลยบ่
เรียกบ่เออเจ้าก็เรียกซิ่วแล้วก็โยกพักเรื่องสินะ
ตามจังหวะ
แต่ตามพวกเธอไปน่ะแต่ว่าพวกเจ้า
แต่เฮาสิโค้งพร้อมกันนี่
เออต้องเอ็นพร้อมกันนะ
เออเอ็นพร้อมกัน
พวกไอ้กันแนม
นี่นะ
แนมชุดเดียวกันนะพวกไอ้กันแนม
เออเต้นเต้นเต้นเออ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 นั่นละนั่นละ
เออเอียงใส่
ให้ก่อน
เออ
แต่ว่าเฮ็ดหนาเนาะเนี่ยหนาคือจังหนาหื้นรถเอ้า
ตาคิดไปผลได้
เออตาเนี่ยมาตั้งพี่
ห้ามมองกล้องเลยขาดเด้อ
เนี่ยสิตาย
ด้วยนั่งด้วยจะ
เอา3 2ไป
เฮ็ดหนาแบบหื้นน้ำหนักทุกคนเด้อ
ลูกปากน้ำเด้อ
เออเฮ็ดตาสวดตายังมันนะแบบอุ้ยขาดแท้น่ะเสียเบิดก็เฮ็ดแบบคักๆเลยเสียลูกปลาลูกยังไม่นำนะ
ลูกปากลูกยังไปย่ำโหลด
เอ้ยคือปลา
หนูออกมาลูกออกมาลูกออกมา
เออเอา
เดี๋ยวเอาน้ำอีกก่อนดีกว่า
สากน้ำเบิ่น
เออแม่นแม่น
แน่นตายอย่างเดียวนะยิงๆแล้วคอยไล่ออกเฮ็ดหืนน้ำเด้อเอา
3 2 1ไป
คอยไล่พอเลยเอ้ยลอยล้านวิวคักระบาดนี่เฮ็ดตาสวดตายังได้ปลาแบบอยากอุ้ยคักปากนี่ละโอเคโอเควันนี้ยังคือทำไม
แนวนี้
เอาบาดต้นสาก
เทคเดียวเทคเดียวผ่านเลยไหม
เอาเจ้าตาเออตัวข่วง
เดี๋ยวมันต้องได้ตำบักหุ่งน้ำมันต้องได้ตำบักหุ่งน้ำ
เดี๋ยวจะเอาตอน
เอาตอนตำเนาะ
ตัวนี้ลืมเอาที่ตัดไปตอนหัน
ถ่ายจะคนเรื่องกล้องสาก
คอยม้วน
ไปโลด
สากไม่ใช่ต้น
กว้างเลยกว้างเลยตกเอาไว้เอาสั้นไป
เดี๋ยวคอยข่วงแต่ว่าบ่ตรงแนมกล่องเด้อเฮ็ดแบบมั่นใจหั่นน่ะ
มันใจเอามันใจมันนี่
มันใจเราน่าจะมี
เออเฮ็ดเซ็กซี่สะบัดผมไปนำเฮ็ดสะบัดผมไปนำเออสะบัดผมไปนำเออบาดนี้ทำทายุ่นขึ้นบ่
บ่ได้ยั่งแล้วมือจับมักพริกแล้วมาสะบัดผมอยู่นี่
โยนสิทำทาโยนซื่อทำทาโยนโยนนี่ให้บิดหัวนี่
โยนคืออะไรครับ
บ่ต้องทิม
ให้มันหายไปเลย
ให้มันหาย
ตามมาเสียมันหายไปเลยนะ
แต่ว่าบ่ว่าง
ที่มีคนหับดอก
เออ
ยุ่นไปทางไหน
โยนโยนโยน
โยนไปทางบุญ
โยนให้พี่แอดก็ได้โยนให้พี่แอด
เบื้องหลังถ่ายไปเลยหัวแตกอีกที่มัน
เอ๊ะเนี่ย
เดี๋ยวจะให้มันเสียไปเลยนะ
เออบ่มันเสียอยู่แล้วมันเลยเฟรมเขาอยู่แล้ว
โยนให้พี่แอดเลย
มันเลยเฟรม
เดี๋ยวก็ตัดเอาตอนที่มันสีลงมา
เออ
เออ
ไปเลยเอามา
ขึ้น
เอามา3 2 1ไป
แต่ว่าตรงแนมกล่องเด้อ
เดี๋ยว
มันจะบ่เสือจะคล้องล่ะติดไปเลยอ่ะ
กว้างแล้วก็ยุ่นเอียงมาหาข่อยนี่นะ
เออ
เออหมุนหมุนหมุนแล้วก็
โยนแห้งได้ถือรถก็ได้
อ๋อบ่มีหยังดอก
โยนไปสิบ่
โยนออกไป
ให้มีกล่องสิเออเออสิก็เออโยนไปก็ได้
เจ้า
เออแม่นแม่นแม่น
เอา
โต๊ะก็เฮ็ดนาแบบอันนั้นเด้อแบบซื่อๆก่อนเด้อ
เซ็กซี่นะเซ็กซี่
เดี๋ยวบ่ต้องหันมาหากล่องเด้อ
แต่ว่าก่อนจะกินเอาคกใหม่เด้อ คกนี้บ่ได้สากกระเบื้อ
บ่เป็นหยัง
หลายเทื่อแห้ง
เอาตาย
เอ้า
ทำหน้าด้วยหน้าเซ็กซี่หน่อย
เฮ็ดหน้าเซ็กซี่นำ เออแจ๋วแจ๋ว เออ เอามายุ่นมากทีเราบัดนี้สามคนเจ้า
ก่อนกัน
ทำทางนี้นะ
เออแง่นะ
แง่นะสาก เออพอดมันจะมาเองมันเนาะ มันจะมาเอง
มันไปเรื่อยจังซี่แหละ
มันจะไปเรื่อย
เพราะว่าคันเฮามานั่งเขียนเฮาบ่มืออาชีพ
ๆบ่แม่นมืออาชีพ
เฮาไปบ่ได้
ไปบ่ได้
แต่นี่เนี่ยมาซัก
เออ
แล้วแต่ของใครของมัน
เพราะมันแต่ว่าเฮ็ดซาซองเทิงอย่าตกสิหัวนะ
เอามือจับหัวบ่เอามือเอาแบบว่าโอ้ยอย่ามันถึงหัวน่ะนะประมาณนี้นะ
เอาแอคชั่นถามให้ถามมันเนาะ
พอเขาได้แล้วปุ๊บให้เราปุ๊บเชียงวานเราหับ
ให้เธอรับ
เราจะมารับนะเนาะ
แอคชั่น
เขาแนบปุ๊บขึ้นเลย
ตั้งทางเทิงอย่าตกสิหัวนะแบบแง้นกระเทิงแง้นกระเทิงนะปะ
เอาแล้วเอาแล้วแนบไปแล้วก่อนแนบเราก่อนแนบเราก่อนพอเราอยู่เราจะ
เออ แอคชั่นแล้วก็หาเงยขึ้นแล้วเด้อ
3 2 action ไป
เอออย่าตกสิเออไอ้พวกคืออะไรพวกเออ
ประมาณนี้เนาะ
เออเจ๋วแล้ว
เจ๋วแล้วเจ๋วแล้ว
บานนี้ก็
บานนี้หับโคกบานนี้เราสิหับโคก
หับโคกหรือหับสากอยู่นี่
สาก
บางมือก็ยุ่นสามมือได้ไอ้จังมานะเราสิถามจะไดเอ้า
บ่ต้องเอาดอกบ่ต้องเอาดอก
มันถึงสิห้า
แต่ว่าสารพระปูแล้วนอนทาสาก
ไม่ขาดคือดีได้ดีแต่โอ้ยบางมือกับสามมือได้ไอ้สากจังมาบ่
เออเราหับปุ๊บโอ้ไม่กล้าคือเด็ด
เออเด็ดแท้
เอาจังหวะ
ทำตาหับเด้อนั่นแหละสาก
บ่รถ
เออ
เออจากเรื่อง
ยุ่งเกี่ยวควายแล้วแต่ว่าโทษครับเจ็บเอาสิไอ้ตอนมือตัวครับ
เอาเองรถกันเด้อ
มึงมีน้ำตา แต่
ทำรถทำ
อยู่ในไก่ก็ได้ผมก้าวมาอยู่ในกันครับ โตก็เออให้มัน เอามือตาย
เจ้าเร่งใส่สากเรื่องเวลาก่อน
อีนางนี่
ยุ่งตัวจับปั๊บเออ
โอ้โห
นี่เดี๋ยว เอาบ้าน
การ
ทางคนจะว่า
คือเด็ดแต่ว่าคือมาหา
โอ้ยคือเด็ด
มา
ร้านนี้คือเด็ดแท้สิล่ะ
เออ
สมเนาะสมหลานตำนานยี่นี่เนาะ
ตำนาน
ตายก็บอกว่านี้มึงตายพวกมือกับสามมือจังมาได้อายสากอยู่เรื่องสิแหละ
แต่ว่าอดหัวได้จ้ะ
บ่ต้อง
บ่ต้องหัว
เพราะว่าเราบอกเลยว่าหันนะว่าโอ้สุดยอดจังสิโอ้ยอายพวกมือ
จะเฮ็ดเซ็กซี่แล้วก็
สามมือ
เฮ็ดหน้านิ่งๆเนี่ยก็เบาธรรมดา
เฮ็ดหน้าเซ็กซี่แล้วก็อันนี้ ยิ้มนิดนึงนะ
เออบางทีสามมือสากจังมาเอาหันไป
ยิ้มแม่น้ำ
เออหันไปเลย
มันต้องเบาเลยกับว่าที่สามมือ สากจังลงมาว่าแต่ มันยุ่นไปแล้วมันหายไปเลย
มันหายไปสามสี่มือแบบว่าห้านะ
มันหายไปเออมันหายไป
สากจังมา
เออมันหายไป เออ แล้วก็ต้องมานั่นแหละกินแท้นั่นได้รับแล้ว
ที่ลมเย็นดีนะ
<laughs>
มันต้องกินกับเบียร์
สี่ของตัว
บ่ได้เราอุ้ยเซ่เลย
นี่นะ
เฮ้ยตาย
จึ๊บ
เซ่เลยตอน
สวยสูงๆจังหน่อยแล้วก็เอาที่เนี่ย
วัดผมจังหน่อยเยิ่ม
กับปลาร้า ปลาร้า
เทลงไปขวด
ไม่หรือเปล่าดิ
ชูรสน้ำปลา
เลยหาเลยอาจารย์สิตัดนี่ มันส่งสายมันส่งสาย
เต้นไปเลยเต้นไปเลย
เออนั่นละนั่นละนั่นละ
สายพ่อสายแล้ว
ตาจิกจิกมาพี่ทันมาพี่เลยจิก สวยสวยจิกด้วย บ่อยๆ พอกล้องขึ้นมากล้องร้านตำนานอีหลี
ได้เลยเสียเบิด
มันพี่แหละ ต้องชื่อร้านตำนานเลยป่ะ
ผ่านพืชเราปะ
วันพือลาว
เดี๋ยวเสียเดี๋ยวเอามาเขียนเอาอีกก่อนเดี๋ยวเราหัวก่อน
โอเค
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
จ้ากูบ่หวย